ครับผมนี่ก็จะเป็นอลูมิเนียมกระป๋องนะครับนี่คัดออกหมดแล้ว ครับ อันนี้ก็จะเป็น พลาสติกใสนะครับ ลูกน้องก็จะทำการคัด นะครับก่อนที่จะ ชั่งทุกอย่างนะครับลงในสุ่ม ครับผม อันนี้ก็มาสะอาดนะครับเอาน้ำออกนิดนึง น้ำ ครับนี่เป็นพลาสติกใสนะครับตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ สิบสองบาทหรือเปล่าสิบเอ็ด สิบสองบาทนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศ อีกท่านหนึ่ง ก็อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็จะเป็นในตัว ตัวนี้ไม่ได้เอานะ อันนี้ก็จะเป็นบรรจุลังมานะครับก็ลูกค้าเอาน้ำกรดอย่างนี้ไม่ได้รับเลยนะครับน้ำกรด ตัวนี้เพราะมันมันจะเป็นอันตรายในการไปรีบรรจุภัณฑ์ใหม่นะครับ ทางทางไง ผู้ผู้ผลิตน้ำที่เขาไปรีไซเคิลเขาก็จะไม่ค่อยรับนะ ที่เขาไปใช้ต่อนะครับเขาก็ไม่รับ ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาตัวที่มันมีฉลากฉลากก็สำคัญนะครับ เราต้องเอาตัวมีฉลาก อันนี้ก็จะเป็นรีโอเป็นในขวด ลังรีโอนะครับ อ่าตัวนี้เราก็ต้องมี อย่างน้อยควรจะมีฉลากนะครับ เนี่ยฉลากสวยๆนะครับ เนี่ยอย่างนี้เขาก็มั่นใจที่จะไปล้างแล้วก็ไปบรรจุ ผลิตภัณฑ์มาใหม่นะครับ อีกส่วนอันนี้ก็จะเป็นกระป๋องอลูมิเนียมอลูมิเนียมกระป๋องก็จะเป็น เกรดอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ คนเหล็กไม่ได้เลยคนอันนี้จะเป็นคนกระป๋องกาแฟ ลูกน้องก็จะ คัดออกนะครับ มันก็เป็น ทั้งหมดเลยแล้วก็ต้องเป็นอลูมิเนียมเพราะเวลาเราไปเราก็จะอัดก้อนนะครับ เห็นก้อนอยู่ไกลๆนะครับ นะครับเราก็จะอัดก้อนส่ง ร้านใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องคัดคุณภาพนะครับเห็นไหมครับ กระป๋องเบอร์ดี้ตัวนี้จะเป็นเหล็ก เป็นกระป๋องเหล็กนะครับ ทำให้เหล็กดูดหรือ นะไม่เหล็ก นี่นี่อยู่นี่ โอเคนี่นะครับแม่เหล็กดูดปุ๊บ ส่วนตัวนี้จะเป็น พลาสติกรวมนะครับตะกร้านี้ ตะกร้านี้ก็จะเป็นพลาสติกรวมทั้งหมดเลย เราก็จะคัดแยกกันอย่างนี้นะครับอันไหนไม่ได้เขาก็จะคัดใส่ถุง อย่างนั้นก็จะคัดจาก กระป๋องอลูมิเนียมไอ้กระป๋อง กระป๋องเหล็กนะครับ กระป๋องเหล็กออกจากกระป๋องอลูมิเนียม นะครับกระป๋องกาแฟนะครับที่มันยังเป็นเหล็กอยู่ เป็นสังกะสีนะครับ เพราะดูดติดหมดดูดแล้วมันก็ติดนะครับ เราก็คัดแยกออกอย่างนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นปิ๊บนะครับคันหนึ่งก็จะมาหลากหลายเนาะ นี่ก็จะเป็นปิ๊บนะครับ ปิ๊บตัวนี้ตอนนี้ก็ราคาไม่แรงนะอยู่ที่ประมาณ ห้าบาทหกบาทนะครับปิ๊บปิ๊บที่ใส่พวก ใส่หัวไชโป๊หัวไชเท้าอะไรพวกนั้นนะครับ อาหารหมักดองนะครับตามตามบ้าน เราก็จะมีเครื่อง ตาชั่งเป็นระบบดิจิตอลนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ reject หรือว่าเป็นตัวที่ไม่เอานะครับ ส่วนใหญ่อันนี้บางตัวก็ยังสามารถอาจจะเอาได้แต่ว่า มันก็เขาก็ปนมาอันนี้น่าอันนี้ไม่ได้นะ อันนี้จะเป็นเพชรนะครับ อย่างที่ผมเคยอธิบายไปแล้วว่าตัวนี้ มันจะไม่ได้นะครับพวกไอ อันนี้มันก็ที่จริงรีไซเคิลได้แต่ว่ามัน ปัญหาก็คือมันมีน้อยครับ พวกนี้ที่จริงมันได้นะพวกนี้ใช้ได้อยู่เอาออกไปเลย เนี่ยถ้าบีบแล้วไม่มีเสียงครับก็ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ นะครับ ตัวนี้ใช้ได้อยู่ เจ๊เอาอันนี้ก่อน โชว์นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้มันก็จะดังอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เป็นพลาสติก นะครับ ชอบฟังเสียง ถ้าอย่างนี้มันจะไม่ได้นะ อันนี้เป็นเพชรเบอร์หนึ่ง ครับมันจะเป็นพวกเดียวกับพลาสติกใส ครับ เป็นพวกเดียวกับพลาสติกใสขวดน้ำ นะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาไม่เอาเพราะมันมันจะปนเปื้อนมากกว่า ในนี้ก็จะมีตัวที่ใช้ได้และใช้ไม่ได้ อันนี้ที่จริงมันก็ได้ แต่ตัวนี้ได้ ก็ดูที่ตูดมันนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ห้าครับผม เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้เป็น พี พี เบอร์ห้าอันนี้ก็ใช้ได้ ก็คัดแยกออก
อันนี้อีกสี่
อันนี้ก็จะคืนกับลูกค้า สินค้าตัวต่อมาก็จะเป็น
วิโอเซ
อืม สินค้าตัวต่อมาก็จะเป็น กระดาษลังนะครับ กระดาษลังนะวันที่สิบเก้าเดือนแปดอยู่ประมาณหก หกบาทเนาะ ครับใช่ไหมนะไม่ใช่ คนงานเรามีแต่คนไทยนะคนเขมร
เป็นคนต่างดาว พยายาม
มาจากไหนนะ นี่
มาจากกัมพูเชีย อย่าทำลูกบอย ตำรวจจะเข้า
ร้องเพลงร้องเพลงชาติเลย
หนูเป็นคนไทย
ลอยลอยกระทงเลย
งาน
ครับนี่ก็เป็นตัวสุดท้ายที่ลูกค้าจัดมาก็จะเป็นกระดาษลังนะครับ กระดาษลังตรงนี้ก็น่าจะประมาณร้อยกว่าโลครับผม ก็แล้วแต่ลูกค้าจัดเรียงมาครับครับ วันนี้เราก็มาดูรถคันหนึ่งนะครับว่าใส่อะไรมาได้บ้างนะครับแล้วก็ ข้อขนาดนี้สามารถใส่ได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยว คิดเงินแล้วเดี๋ยวผมจะ แสดงไอ้ตัวรายการให้ดูนะครับว่ารถคันนี้จะได้เงินกี่บาทนะครับนะช่วงเวลานี้นะ นี่ครับก็เป็น ตาชั่งดิจิตอลนะครับ พวกนี้จะเป็นงานอ่าอันนี้เราก็อัดก้อนนะครับพออันนี้แล้ว รับซื้อเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะอัดก้อนนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นตาชั่งเราครับผม โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ผมก็จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวดูราคาอีกทีครับขอบคุณครับ